สวัสดีค่ะ คลังสรุปแล้วของต้องห้าม สิบหก อย่างใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซื้อไม่ได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต พร้อมกับออกเงื่อนไข ที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระหว่างประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ การชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้า face to face กำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก สอง ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ร้านค้าที่จะรับการใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ส่วนร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้า ประเภทสินค้าสินค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ จำนวน สิบหก รายการ และในอนาคตอาจเพิ่มรายการใหม่ๆได้อีก สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์ กัญชา และกระท่อม บัตรกำนัล บัตรเงินสด ทองคำ เพชร พลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ บริการต่างๆ ไม่สามารถเข้าร่วมได้ ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ